ดีครับ ทิดแดนบ้านชุ่งจะพาไปชมบรรยากาศสวนที่บ้านนอกนะครับ ที่โคราชที่ปากช่องเนาะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าบ้านสวนตอนนี้ปลูกอะไรไปบ้างแล้ว ติดตามทิดแดนไปเลยนะครับ ครับยินดีต้อนรับสู่ชีวิตของเกษตรกรบ้านนอกนะครับ วันนี้เรากันอยู่ที่ บ้านนอกบ้านสวนนะครับ วันนี้ทิดแดนจะพาไปทำสวนผักนะครับ มาดูกันว่าที่บ้านเรามีผักอะไรบ้าง เดี๋ยวตามไปเลย ถ้าอากาศร้อนๆนะครับทำไปแบบชิวๆอากาศร้อนมากก็มานอนเล่นได้นะครับ นอนเล่นที่เปลได้นะ ถ้ามันร้อนมากทำช่วงเช้ากับช่วงเย็นก็พอนะครับ เกาลักไทยนะครับ นี่คือเกาลักไทย คือผึ้งเลี้ยงนะครับ แถวนี้ดอกไม้เกสรดอกไม้เยอะก็เลยจะให้ผึ้งเขามาพักพิงตรงนี้นะครับ มาดูเกาลักกันเลย เป็นเกาลักไทยนะครับ สีสวยไหมเอ่ย ดู เอาไปคั่วกินอร่อยนะครับ มีอยู่2ต้นนะครับ ปลูกไว้กินเนาะ เม็ดสวยนะครับ เม็ดใหญ่ เม็ดใหญ่ เกาลัก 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 เกาลักไทย โรงเรือนนะครับ นี่เป็นโรงเรือนผักเนาะ โรงเรือนผัก นี่เป็นโรงเรือนปิดนะครับ โรงเรือนปิด ข้างนอกนี้ก็คือกระชายนะครับ กระชายปลูกใส่กระถางแบบนี้ไว้ กระชาย ส่วนตรงนี้จะเป็นโรงเรียนเปิดนะครับ มีดอกข้าวพรรษาด้วยเห็นไหม ดอกข้าวพรรษาสวยงาม นี่จะเป็น กระเจียวนะครับ กระเจียว นี่อัญชันนะครับ อัญชันแล้วก็มีถั่ว โอ้ ถั่วสีสวยจังเลยถั่ว ถั่วกำลังจะงามนะครับ อัญชันมีหลายสีนะครับ มีฟักทองเห็นไหมฟักทองต้องห่อนะครับ เราต้องห่อ ฟักทองไว้เนาะ แล้วก็มีบวบนะใช่ไหม มันคือบวบหอมเนาะมีบวบ ฟักทองแล้วก็มีบวบเห็นไหมครับ เห็นบวบไหม บวบสวยงามนะครับ บ้านสวนบ้านสวน ให้เราดูนอกโรงเรือนก่อนเนาะ ฟักทองก็ต้องห่อกระดาษอย่างดีนะครับ ป้องกันแมลงนะครับ เราไม่อยากฉีดยาฆ่าแมลงเราคือทำเองกินเองเนาะไม่ได้ทำขายนะครับ ทำอยู่แบบพอเพียง อันนี้โรงเรือนนี้ โรงเรือนเก่านะครับไม่ได้ทำปิดโรงเรือนให้โรงเรียนโรงเรือนเนาะ โรงเรือนนี้ก็หลายปีแล้วนะครับ แต่อันนี้เพิ่งสร้างใหม่นะครับ สีขาวนี่เพิ่งสร้างใหม่ได้ไม่กี่เดือนสำหรับ ผักที่เป็นผักสลัดเนาะ เดี๋ยว คลิปหน้าจะพาไปดูข้างในสวนนะครับแต่วันนี้ดูข้างนอกก่อน ว่าเรามีผักอะไรบ้างนะครับ ผักหวานบ้านนะครับผักหวานบ้าน มะละกอข่า กระชายที่บ้านจะปลูกกระชายไปเยอะนะครับ กระชายจะปลูกไว้เยอะมากใส่กระถาง ไว้ข้างนอกเต็มไปด้วยกระชายเพราะว่ากำลังเป็นสมุนไพรที่มาแรงนะครับกระชาย บรรยากาศเป็นไงบ้างครับ บ้านสวนเป็นยังไงบ้างเอ่ย ของบ้านของเรานะครับอยู่ที่โคราชนะครับบ้าน จังหวัดนครราชสีมา ที่บ้านดอกไม้เยอะเต็มไปด้วยผึ้งนะครับอีกรังหนึ่งครับนี่ก็คือรังผึ้งอีกรังหนึ่ง เป็นรังผึ้งเทียมเนาะ รังผึ้งเทียม ตอนนี้ก็บ่ายๆนะครับว่าจะลงสวนแต่แดดมันแรง ลงไปดูสวนแต่แดดมันแรง ก็เลยพามาเดินเล่นข้างนอกก่อน ไปดูสิ ว่าโอ้เรนโบว์ คูณสายรุ้งยังออกดอกนะครับตั้งหลายเดือนแล้ว ยังออกดอกอยู่ คูณสายรุ้งดอกสวยมาก หาวมะนาวโหครับ มะม่วงหาวมะนาวโห ก็สมุนไพรเนาะด่างพันไม้ด่าง พันไม้ด่างพันไม้ด่าง จันผานะครับจันผางามมากจันผางามมากครับ บรรยากาศดีๆนะครับ นี่ชบาร่มหรือว่า Chinese Rose นะครับ Chinese Rose หรือว่าชบาร่มนะครับ เห็นไหม ลักษณะเหมือนร่ม กลีบจะบางๆ มีสีชมพู สีแดง สีขาวนะครับ จะให้มาดูคูณสายรุ้งใกล้ๆนะครับ คูณชมพูหรือคูณสายรุ้งเนาะ สีสวยไหมครับ คูณสายรุ้งสวยมาก ที่แดนชอบมากเลย อันนี้คือพยับหมอกครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเรียกว่าพยับหมอก ตอนเช้าจะสวยมาก สีจะออก ม่วงครามนะครับ ปลูกกอนี้ปลูกหลายปีแล้วเนาะ ปลูกหลายปีแล้ว ตั้งแต่ปลูกบ้านหลังนี้ก็จะเกือบ10ปีแล้วนะครับ เกือบ10ปีแล้ว ตอนนี้กลายเป็นบ้านสวน กระถางรอบบ้านปลูกด้วยกระถางด้วยสมุนไพรนะครับ เอากันนะครับ ไปดูฟิวภูเขากัน ขึ้นไปดูวิวกันก่อน มาดูวิวดูวิว ช่วงบ่าย เป็นไงบ้างเอ่ย เห็นไหมครับ เห็นวิวไหม วิวสวยงามนะครับเนาะ พาโนรามานะครับ 360 องศา ใครไม่ใหญ่ ใครใหญ่เราก็ไม่รู้ รู้แต่ว่าเขานั่นใหญ่นะครับ ก็คือเขาใหญ่เนาะ เขาใหญ่มาก เขาใหญ่มาก นี่ไง โรงเรือน เห็นไหมโรงเรือน ปลูกผักนะครับ โรงเรือนปลูกผัก สวยงาม โรงเรือนปลูกผักสวยงาม มองเห็นจากบ้านใหญ่ โรงเรือน นี่มีฟักข้าวด้วยนะฟักข้าว อยากให้เห็นวิวนะครับ ปกติที่นี่ฝนจะตก แต่วันนี้ไม่ฝนยังไม่ตก เสียงเครื่องบิน เวลาตอนเย็นนะครับ ดินเนอร์ หรือว่าช่วงประมาณ 5-6 โมงนะครับ มานั่งทานข้าวตรงนี้ จากบ้าน นั่งทานข้าวตรงนี้ก็จะเห็นพระอาทิตย์ตกดิน พระอาทิตย์ตกดินสวยงามมากมุมนี้ นี่คือบ้านสวนนะครับ บ้านสวน มุมนี้ มุมนี้ สวัสดีวันหยุดนะครับ มาทำสวนกันนะครับ วันนี้มาทำสวนกันเด้อ ชีวิตคนไทยวัยเกษียณอย่าเครียดนะครับ อย่าเครียดนะ ชิวๆยิ้มยิ้มสู้กันต่อไปครับ สำหรับการติดตามชมทิดแดนบ้านทุ่ง ชอบกดไลค์กดเลิฟกดติดตามให้นะครับ